มาครับมาดูกันนะครับ เนี่ยเจ้าปลามังกรตัวนี้นะครับพี่สีเงินนะครับ ผมเลี้ยงมาด้วยอาหารปลาหมอสีนะครับ ตั้งแต่เล็กเลยนะครับ ผมฝึกให้เขากินตั้งแต่เล็กเลย นะครับ เนี่ยเขากินปลากินอาหารปลาจริงนะ กินไปยันโตอย่างนี้เลยอันเนี้ยผมซูมให้ดู นะเออเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยแม่งมันกินได้เหรอแล้วมันยอมกินเหรอ นะครับ ผมเลี้ยงมาเยอะนะครับ ผมเลี้ยงมาหลายตัวมันไม่ยอมนะครับ มันไม่ยอม ก็มีทางเดียวก็คือต้องฝึกตั้งแต่เล็กเลย ตั้งแต่เอามาเลย ตั้งแต่ตัวละร้อยแปดสิบอ่ะสองนิ้วอ่ะ นะครับ แล้วมันจำอาหารนะครับ มันจำอาหารมันจะกินอยู่ยี่ห้อเดียวเลย นะครับ ถ้ามันกินยี่ห้อไหน มันจะกินอยู่ยี่ห้อนั้นยี่ห้อเดียวเลยนะครับ จะไม่ยอมเปลี่ยนเลยนะครับ ผมลองแล้วนะครับ เอาสีเดียวกันเม็ดขนาดเดียวกัน เอามาใส่ มันก็ไม่กิน มันเลือกกินด้วย เอามาผสมกัน มันก็ไม่กิน เออ มันลิ้นมันดี มันรู้นะครับไอ้ปลาพวกนี้นะครับ ก็ อันนี้นะครับที่ผมกำลังจะบอกว่า ผมเลี้ยงพี่สีเงินเข้ามาเนี่ย ได้ตัวขนาดเนี้ยนะครับสองฟุตกว่าๆเนี่ย นะครับ ใช้เวลาประมาณสี่ห้าปี ผมหมดอาหาร อ่าอาหารปลาที่เป็นอาหารปลาหมอสีนะครับ ถุงละร้อยกว่าบาทเนี่ย หมดไปประมาณสี่ห้าถุงนะครับ ก็ถือว่า ก็โอเคนะ เพราะผมวิธีคิดของผมก็คือ มันอยู่ในป่าไอ้ปลาพวกนี้มันอยู่ในป่าอเมซอนนะนะครับ ผมคิดว่าวันหนึ่งอ่ะมันจะจับแมลงได้กี่ตัวเพราะปลาพวกนี้กินแมลงนะครับ แล้วกินปลาตัวเล็กๆนะครับ วิธีคิดของผมผมคิดอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยว่าเออเฮ้ยลองดู แล้วอีกอย่างไม่อยากจะเลี้ยงด้วยเหยื่อสดแล้วมันบาปนะครับเพราะผมอายุนามเยอะก็จะเริ่มคิดไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ลองดูนะครับ ฝึกให้เขากินดูนะครับ ก็กินมามีบางครั้งช่วงระยะเวลาหนึ่งมันก็มันก็เบื่อมันไงไม่รู้ มันก็มีบ้างที่มันไม่กินนะครับ ที่มันแบบ เขาไม่ยอมกินอ่ะ แต่ว่า ก็ บังคับนะครับ พยายามบังคับ ไอ้พวกนี้อย่าไปตามใจเขานะครับ ถ้าคุณไม่ตามใจเขาเขาก็จะไม่ ไม่เนี่ยเขาก็จะไม่ไปแบบ ไม่ออกนอกลู่นอกทางอ่ะ แต่มีบางทีผมไปเจอแมงส่งแมงสาบอะไรเงี้ย อ่ามีที่ให้เขากินมีนะครับ ที่ตีแล้วเขากินก็ตีซะว่า ตั้งแต่ เลี้ยงมาจะมีซากแมงสาบไปถึงสิบตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะบางทีไปเจอ อะไรที่มันแบบลงแมลงเงี้ยก็อาจจะมีหยิบให้กินบ้างนะครับ แต่ไม่บ่อยเพราะกลัวเขาเคยตัว นะครับ อ่ะอันนี้ก็คืออาหารที่ผมเลี้ยงเขานะครับ มันถึงได้แบบว่าเดี๋ยวมาคุยกันรายละเอียดนะครับว่า แล้วมันดียังไงนะครับ ให้กินอาหารปลาแล้วดียังไงนะครับ อ่ะอันนี้ดูกันไปเพลินๆก่อน นะครับ เนี่ยเขากำลังกินอยู่นะครับ ผมให้วันละ ผมเคยให้เยอะแล้วนะครับ ให้เยอะก็ไม่หมดนะครับ ต้องกินสัก สองฝานะครับสองฝาแบบผมไม่ได้ฝาใหญ่นะคือฝาน้ำอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูขวดก็ขวดขวดน้ำอ่ะขวดน้ำลิตรกว่าเนี่ยแหละ พวกขวดน้ำ ที่เรากินนะครับ ก็ให้กินประมาณสองฝา นะครับ ประมาณถ้าเป็นเม็ดก็น่าจะประมาณ ห้าสิบหกสิบ เม็ดได้ นะครับ แค่นี้แหละพอนะครับ แล้วปลามันก็จะผมว่ามันอายุยืนนะ เพราะว่าน้ำก็ไม่เสีย เสียเราก็เปลี่ยนแต่ว่าถ้าให้กินเนื้อเนี่ยผมผมให้มาหมดแล้ว แมลงเนื้อเนื้อหนอนเหนินนะครับ พอถึงจุดจุดหนึ่งมันไม่ได้โตขนาดเนี้ย เดี๋ยวมันก็ตายตกน้ำตายไปเอง ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมนะครับ ผมก็หาวิธีนะครับ ก็ ทำไปทำมาพี่สีเงินเนี่ยก็มาจบที่อาหารปลานะครับอาหารปลาหมอสี นะครับ อ่านี่เขากำลังกินนะเขาเก็บกินหมดแล้ว อันนี้น่าจะหมดแล้ว นะครับ แต่สีสันเขาผมบอกก่อนว่ามันก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ออกมาสวยเหมือนกับว่ากิน กินกุ้งกินแมลงนะครับ แต่ว่า ก็เราเลี้ยงเอานานนะเอางี้ดีกว่าเลี้ยงเอาโตเนี่ยก็ดูนะครับ ผิวพรรณก็ไม่ได้น่าเกลียดถือว่า ถือว่าปกตินะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดของพี่สีเงินกันอีกที นะครับอ่ะอันนี้ผมเก็บมาฝากก่อนว่าเขากินอาหารปลาจริงนะครับ ผมไม่ได้หลอกนะครับ ครับ Nano OK Fish World นะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผลลัพธ์ของการที่ให้ปลากินอาหารปลานะครับนะเพื่อนๆพี่ๆก็คงจะได้ดูนะครับ คลิปที่ผมให้กินอาหารปลาแล้วนะครับ แล้วก็ที่มาที่ไปนะครับ ของพี่สีเงินเนี่ย มันเริ่มต้นมายังไงนะครับ ก็คือเอาซ้ำกันอีกที ก็คือผมซื้อมาหัดตั้งแต่เล็กเลยนะครับ ฝึกตั้งแต่ตอนที่เขามา อ่าตอนแรกๆตัวมาสองนิ้วกว่าๆนะครับ ก็ตัวละร้อยแปดสิบบาทนะครับ แล้วก็ให้กินอาหารปลามาตลอดนะครับ แต่ว่าผลที่ได้คือโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเขาจะไม่ค่อยใหญ่ไม่หนาอ่ะคุยอย่างนี้เลย ผมคุยตรงๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อน เพื่อนๆท่านใดอยากจะเลี้ยงอาหารปลาคือมันดูแลง่ายแหละ ให้กินง่าย แล้วก็โรคไม่เยอะนะครับโรคของปลาไม่เยอะนะครับ เท่าที่ผมเลี้ยงมานะครับ จะ ไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่นะครับ ก็คือแต่ว่า คือผิวเขาอะจะบางนะครับ บอกเลยว่าเกล็ดจะบางนะครับ ดูได้ดูได้เลยเนี่ยอย่างส่องไฟจะเห็นเลยนะครับ ปลายหางมันจะบางนะครับ แต่ละลำตัวมันจะไม่หนานะครับ ไม่บึกเหมือนกับปลาที่กินเนื้อ คราวนี้เราต้องยอมรับจุดนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เมื่อเรายอมรับจุดนี้แล้วนะครับ แต่เราเออโอเค อยากเลี้ยงมันนานๆ คือถามว่ามันใหญ่ไหมมันก็ใหญ่นะครับ ตัวนี้มันก็สองฟุตกว่านะครับสองฟุตกว่าๆเลยแหละนะครับ ก็ใหญ่แต่ว่าอ่าโครงสร้างอ่ะจะให้ใหญ่เหมือนกินเนื้อน่ะ มันไม่ได้แล้วก็สีสันก็อาจจะ drop กว่าหน่อยนะครับ แต่ว่ารวมๆผมมองว่า ผมพอใจนะครับเพราะผมเลี้ยงมาเยอะพอสมควรนะครับปลามังกรเนี่ยผมผ่านมาเป็นสิบตัวนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกผมไม่ได้โม้นะ ผมก็เลี้ยงมาหลายสายพันธุ์นะครับ แต่ส่วนใหญ่เวลามันโตถึงจุดหนึ่งนะครับ มันก็จะดิ้งด่องไปเอง ดิ้งด่องของผมหมายความว่าตายไปเองนะครับ โดยไม่รู้สาเหตุนะครับ ทั้งที่เราก็ให้เขากินดี ให้กินหนอนมั่ง ให้กินกุ้งมั่ง ให้กินหมูมั่ง กินทุกอย่างนะครับ แล้วปลาพวกนี้ ลิ้นมันดีต้องยอมรับเลยว่าลิ้นมันดีกินแล้วจำนะครับ เพราะฉะนั้น ใครฝึกยังไงมันก็จะกินอย่างนั้นนะครับ ก็ผมก็มาฝึกไอ้ตัวนี้ให้กินอาหารปลาโอเคมันอยู่ได้นะครับ ผมก็เลยว่าอ่าโอเคเลี้ยงมา สี่ห้า ปีแล้วนะพี่สีเงินเนี่ยอยู่กับผมมาสี่ปีกว่าแล้วนะคราวนี้มาวัดกันตรงที่ว่าอาหารปลาเนี่ยจะเลี้ยงแล้วมันจะใหญ่ได้แค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ตามช่องนี้อยู่ก็คงได้ดูกัน ผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าพี่สีเงินเนี่ยเขาจะยาวได้ถึงขนาดไหนแล้วใหญ่โครงสร้างเขาเนี่ยหรือว่าอยู่ได้สักกี่ปีนะตอนนี้มันสี่ปีกว่าแล้วนะครับสี่ปีเข้าปีที่ห้าแล้วนะครับ ก็รูปร่างผมพอใจนะผมพอใจแต่สีสันก็ผมก็พอใจแหละแต่ว่าคนอื่นอาจจะอยากได้ที่มันขึ้นขอบเกล็ดสวยกว่านี้อะไรกว่านี้อันนั้นก็คือผมก็ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่ได้แนะนำใครนะครับเอาประสบการณ์ผมพูดคือเลี้ยงมันนานๆดีกว่านะครับเลี้ยงมันนานๆดีกว่าแล้วให้มันอยู่กับเรานานๆนะครับก็ให้โครงสร้างเนี่ยผมว่าอ่าถ้าใครรับโครงสร้างไม่ได้คือโครงสร้างมันจะยาวนะผมบอกก่อนมันออกทางยาวนะครับทางหนามันจะไม่ได้แล้วก็เกล็ดจะบางหน่อยนะครับก็มันก็จะประมาณนี้นะครับแต่ผลดีของมันอย่างที่ผมบอกว่าโรคของปลาจะน้อยลงนะครับโรคของปลาจะน้อยลงอันนี้เป็นความคิดเห็นผมส่วนตัวนะก็ถ้าผมไอความคิดของผมมันผิดพลาดประการใดผมขอโทษด้วยนะเออแล้วก็ฝากช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับก็ถ้ามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับปลาพวกนี้หรือว่าไม่รู้ผมดีไม่ดีผมก็ไม่รู้นะผมคิดว่าโอเคถ้ามันเป็นประโยชน์อะไรกับใครผมก็ดีใจด้วยนะเออถ้าเพื่อนๆท่านใดกำลังจะคิดจะเลี้ยงปลามังกรสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความพร้อมเรื่องเหยื่อสดหรือว่าอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไรผมบอกได้เลยปลามังกรเลี้ยงอาหารปลาได้แล้วมันอยู่ได้จริงมันกินได้จริงนะครับมันกินได้ตลอดเลยนะครับก็คือตลอดชีวิตของมันอยู่กับอาหารปลาก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องอาหารสดนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเข้าใจว่าปลามังกรต้องกินอาหารสดเท่านั้นนะครับต้องไปหากุ้งให้มันหาหมูให้มันหาอะไรไม่ต้องนะครับปลามังกรเลี้ยงอาหารปลาด้วยอาหารเม็ดเนี่ยนะครับได้นะครับผมเลี้ยงมาสี่ปีห้าปีใช้อาหารเม็ดมาตลอดเพราะฉะนั้นผมการันตีตรงนี้ว่ามันอยู่ได้แล้วมันโตได้นะครับผมใช้ตู้สี่สิบแปดเลี้ยงนะครับตู้สี่สิบแปดนิ้วตอนนี้มันก็ยาวยาวเกินครึ่งตู้อะนะครับยาวเกินครึ่งตู้ก็เนี่ยก็ดูเอาเพื่อนๆดูเอานะครับที่มันว่ายอยู่ในตู้เนี่ยตู้สี่สิบแปดนะครับก็มันก็ก็ใหญ่จะครับตู้อยู่แล้วนะก็ผมมองว่าอ่ะโอเคเรามาติดตามพี่สีเงินกันแล้วกันว่าพี่สีเงินเนี่ยเขาจะอยู่ได้กี่ปีแล้วความยาวของเขาจะประมาณเท่าไหร่นะครับก็เป็น เอฟ ซี กันไปแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่สีเงินนี่ก็เหมือนพรีเซนเตอร์ผมแหละนะครับเป็นโลโก้เลยนะครับของ Nano OK Fish World นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยนะครับเพื่อนๆท่านใดก็ที่ชอบทางเดียวกันในแนวเดียวกันนะครับก็ฝากกดติดตามกันเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK Fish World นะจ๊ะสวัสดีจ้า